หลังจากพี่ช่างสางขนให้น้องนะครับ แล้วก็ตัดด้วยกรรไกรขึ้นทรงไว้รอบแรกแล้วนะ พี่ช่างก็จะทำการตัดขนละเอียดกันอีกรอบนึงครับกำลังแต่งหน้าแต่ว่าน้อง <laughs> ห่วงหน้านะครับ ไม่ยอมให้พี่ช่างแต่งง่ายๆ แล้วก็พี่ช่างต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่ากรรไกรที่พี่ช่างใช้มีความแหลมคมนะ ต้องไม่ให้น้องสะบัดมาโดนคมกรรไกรหรือว่างับเอาคมกรรไกรนะครับ ซึ่งน้องหมาจะอาจจะได้รับอันตรายได้ แล้วก็พี่ช่างต้องระวังไม่ให้น้องหงุดหงิด จะหันมางับมือพี่ช่างเอาได้นะ พี่ช่างต้องระวังทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ระวังให้น้องปลอดภัยแล้วก็พี่ช่างปลอดภัยด้วยไม่โดนกัดด้วยนะครับ อันนี้เป็นกองขนอีกกองหนึ่งนะ เป็นการสางอีกรอบหนึ่งนะครับ สางรอบที่สองนะ หลังจากที่สางรอบแรกก่อนไปอาบน้ำนะครับนั่นรอบหนึ่งแล้วนะกองขนใหญ่ อันนี้เป็นกองขนเล็กที่สางหลังจากอาบน้ำมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นการแต่งละเอียดกรรไกรงานกรรไกรอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแต่งให้เข้าทรงครับ อันนี้เป็นทรงหมีเท็ดดี้นะครับ ตีขนฟูแล้วพี่ช่างก็จะแต่งด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ ถ้าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ร้านเราอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ หาร้านยังไง หาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามก่อนได้ครับ ร้านอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมว ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง เจ้าของบอกว่าน้องค่อนข้างขี้กลัวนะ แล้วก็ขี้ระแวง ความขี้กลัวกับขี้ระแวงของน้องสุนัขและแมวเนี่ย บางทีเขาตกใจเขาก็จะ งับ เอาได้นะ เพราะเพราะฉะนั้นพี่ช่างก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ค่อยๆที่จะต้องจับบริเวณที่เขาห่วงนะครับ เพราะว่าเราตัดเขาทั้งตัวนะ บางคนบอกว่าสุนัขและแมวไม่ได้ดุนะครับ ไม่ได้ดุกับเจ้าของ ไม่ไม่ได้ดุกับคนแปลกหน้าก็จริง แต่ว่าเวลาที่มาร้านเนี่ย พี่ช่างจะต้องทำทุกอย่างจับทุกส่วนในตัวเขานะครับ พี่ช่างจะต้องจับส่วนที่เขาหวงนะครับ บางตัวก็หวงขา บางตัวหวงหน้านะครับ อย่างตัวนี้ก็หวงหน้านะเนี่ยมองหน้าพี่ช่างเลย มายุ่งกันหน้าฉันเห็นไหม บางตัวก็หวงทั้งตัวเลยก็มีนะ พี่ช่างจับไม่ได้เลยก็มีก็ต้องหาทางที่จะทำสุนัขตัวนั้นให้ได้นะครับ พี่ช่างก็จะต้องหามุมหามุมจับมุมตัดนะครับ ให้ได้รับความปลอดภัยมากที่สุดนะ ป้องกันไม่ให้สุนัขหันมาโดนคมกรรไกรและป้องกันไม่ให้สุนัขหันมากัดมือพี่ช่างด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับความปลอดภัยทั้งสุนัขและพี่ช่างเองด้วยครับ งานตัดงานตัดขนไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่านอกจากจะได้ทรงที่สวยแล้ว บางทีเราก็จะต้องดู ว่าสุนัขที่มาใช้บริการน่ะเขาเป็นสุนัขนิสัยแบบไหนนะ บางตัวก็ห่วงนะ อย่างที่ว่าไปแล้ว บางตัวก็ดุ บางตัวก็ไม่ดุกับเจ้าของ แต่ว่าห่วงตัวกับคนอื่นนะ ที่ไม่ใช่เจ้าของเขามาอยู่ใกล้ๆอยู่เขาก็ไม่อยากให้มาจับตัวนะครับ แต่เนี่ยพี่ช่างเนี่ย ต้องอาบน้ำตัดขน ตัดเล็บ เช็ดหู นะครับทำทุกอย่างที่เป็นการ <laughs> ขัดใจสุนัขและแมวตัวนั้นๆนะครับ เพราะว่าบางตัวก็ ไม่อยากอาบน้ำอ่ะ ไม่อยากตัดเล็บอ่ะ ไม่อยากตัดขน อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม ประมาณนี้นะ ที่ช่างต้องทำก็เพื่อหนึ่งเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะอาดนะครับ เราจะต้องอาบน้ำให้น้องให้ได้รับความสะอาด แล้วก็ตัดเล็บ เช็ดหูนะครับ ตัดขน ไม่ใช่เฉพาะแค่ความสวยงามอย่างเดียว แต่เป็นเพราะว่าให้สะอาดให้สบายตัวได้มากที่สุดนะครับ เห็นไหมน้องสวยงามแล้ว อันนี้จะเป็นทรงหมีเท็ดดี้นะครับ พี่ช่างสางขนออกจากตัวให้เป็นขนที่ตายแล้วนะ ถ้ามันยังติดอยู่กับตัวอยู่แบบนี้ มันจะเกิดการสะสมความร้อนในร่างกายน้องจะหอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ เหมือนอาการใส่เสื้อกันหนาวในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ มันมันจะมีการสะสมความร้อนในร่างกายสูง
เก่งมากลูก
ทำให้เกิดอาการหอบนะครับ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอย่าพึ่งโอ้โห
แล้วก็ดูนะครับ ถ้าเราอาบน้ำโดยที่เราไม่สางขนออกแบบนี้ มันก็จะสะสมความอับชื้นไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องหมาได้นะครับ พี่ช่างสางขนออกให้แล้ว แล้วก็น้องตัวนี้ มีเห็บหมัดด้วยนะครับ เพราะว่าน้องขนยาวอยู่เป็นระยะเวลานานๆเนี่ย มันก็จะมีเห็บหมัดเข้าไปแอบซ่อนอยู่ในขนของน้องนะครับ พี่ช่างแช่ด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัดที่ติดมากับตัวน้องออกให้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไปติดลูกค้าท่านอื่นนะครับ เพราะว่าทุกตัวที่เราอาบน้ำตัดขนให้ก็จะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัดให้ทุกตัวนะครับ แค่ได้กลิ่นเห็บหมัดก็ไม่อยู่แล้วนะ แล้วก็ช่วยทำให้เห็บหมัดนั้นหลุดล่วงตายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่านิดเดียว
นิดเดียวลูกใกล้เสร็จแล้ว
ไม่งับกันมา
ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีน พี่ช่างรับหมดครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ <laughs> มองกล้องใหญ่เลย น่ารัก
ห่วงค่ะ
ช่วงแรกๆเป็นไงดุไหมพี่ช่าง ถามหน่อย
ดุค่ะกัดกัดกัด ห่วงมาก
แล้วน้องขนเป็นก้อนทั้งตัวนะครับ ขนเป็นก้อนสังกะตังทั้งตัวเลย
อันนี้ก็ ตอนสางหน้าก็ยังกัดอยู่เมื่อกี้
อืม อันนี้คือเรียกว่าคุ้นกับช่างมากขึ้นแล้วนะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสุนัขที่ดื้อดิ้นดุกัดนะครับ ถ้าไปร้านไหนแล้วเขาสามารถ ทำได้นะครับ ทำน้องได้ก็
แต่เปลี่ยนร่าง
อย่าเปลี่ยนร้านนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะร้านเรานะ หมายถึงว่า
ทั่วไป
ร้านที่ใช้ประจำอยู่นะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนร้านทีนึงพี่ช่างกับสุนัขจะต้องเรียนรู้นิสัยกันใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเข้าร้านเดิมแล้วเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้กันอยู่แล้ว มีความ มีความทรงจำกันอยู่แล้ว
ความไว้เนื้อเชื่อใจเขาเรียกไว้เนื้อเชื่อใจ
ไว้ง่ายเรื่องมีความเออ นั่นแหละฮะถ้า ถ้าว่าร้านเดิมทำให้ได้ก็อย่าอย่าพยายามเปลี่ยนร้าน ไม่งั้นจะต้องมีการเรียนรู้กันใหม่นะฮะ
มันจะทำให้เขาดุมากขึ้น
น้องหมาก็จะ เออ นั่นแหละครับ
คือบางบางตัวเขาก็ไม่ได้คุ้นกับช่างหมายถึงว่ากับช่างกับช่างเนี่ยเขาไม่ให้จับแต่อาจกับช่างคนอื่นเขาอาจจะยอม
อืม
อืมมันแล้วแต่ตัวนะคะ
ก็แล้วแต่ตัวนะ อันนี้ อันนี้ฝากไว้สำหรับ การใช้บริการร้านอาบน้ำตัดขนนะครับ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะ ถ่ายยาวไปเรื่อยๆเลยนะ สำหรับ ตัดขนปอมตัวนี้นะครับ ลงกรรไกรทั้งตัว อาบน้ำสามขน ตัดขนลงกรรไกรนะครับ เป็นทรงหมีเท็ดดี้แบบนี้นะครับ พี่ช่างลูกตาลร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ
ทำไมใช้กรรไกรซอยเพราะว่ากลัวน้องหันมางับนะคะกรรไกรซอยปลอดภัยที่สุด
พี่ช่างบอกว่ากรรไกรซอยนะครับ
หมายถึงกับช่างนะไม่ได้ช่างหลายคนอาจจะถามว่าทำไมเอ้ยทำไมไม่ใช้กรรไกรจริงกรรไกรจริงหมายถึงกรรไกรแบบนี้นะคะ เนี่ยซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมจริงๆช่างก็ใช้แหละแต่ว่า สำหรับน้องตัวนี้เขาหวง
อืม
อ่าเขาอาจจะหันมางับตอนไหนก็ได้ถ้ากรรไกรเนี้ยมันค่อนข้างที่จะคมแล้วมันยั้งมือลำบาก เกิดเขาเรียกว่ามันเสี่ยงต่อการจะบาดน้อง
อือหือ
ช่างก็เลยไม่ค่อยใช้กรรไกร
กลัวทิ่มกลัวบาดด้วย
ใช่กลัวทิ่มกลัวบาด
เพราะฉะนั้นตัวนั้นจะมีความแหลมคมมากกว่าตัวกรรไกรซอย
ตัวนี้ยั้งยั้งได้ง่ายกว่าค่ะยั้งได้ง่ายกว่าแล้วมัน ความคมมันน้อยกว่า
จะทำ
มันอาจจะไม่เส้นมันอาจจะไม่คมแต่มันปลอดภัยสำหรับ น้องหมาน้องแมวในกลุ่มดื้อดิ้นดุนะคะ
<laughs>
ก็เลยคนหลายคนก็เลยแบบเอ้ยทำไมไม่ใช้กรรไกรจริงอะไรเงี้ย กรรไกรจริงลายเส้นมันจะสวยกว่า
ลายเส้นคมกว่า
สวยกว่าเนียนกว่า
หมายถึงเทียบกันระหว่างกรรไกรซอยนะครับกับกรรไกร อีกแบบหนึ่งนะครับ กรรไกรซอยก็จะเป็นกรรไกร
จริงกรรไกรโค้ง
โอเคครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
พอได้เนาะ พอได้
<laughs>
หนูไม่ให้จับหน้าแหม หนูให้